ค่ะวันนี้ก็มาสถานทูตอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากแปลให้ จ้างเขาแปลเอกสารเสร็จเนาะ ก็ต้องมายื่น สถานทูตไทย ที่กรุงโตเกียวอีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ มากี่ครั้งก็ขอถ่ายรูปน้อยชอบมากเลยสถานทูตไทย เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวนะคะ ย้อนแสงค่ะแสง เพิ่งจะเสร็จธุระนะคะก็ จ่ายค่า เดินเรื่องเอกสารก็1 มังนะคะ1 มังแล้วก็ จ่ายค่าเดินเรื่องเอกสาร ที่เมืองไทยอีกรวมค่าแปลเอกสารก็305นะคะ ก็วันนี้ก็ <laughs> เสียเงินแต่ก็โอเคค่ะได้ ทำเสร็จไปอีกนิดนึงแล้วนะคะก็ยังมี รอเอกสารที่เมืองไทยอีกนะคะก็ ไปแจ้งหย่าที่ เมืองไทยเนาะ กระทรวงต่างประเทศที่เมืองไทยนะแจ้งหย่า แล้วก็เปลี่ยนใบทะเบียนบ้าน เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ก็ แล้วทีนี้ก็ส่งเอกสารขึ้นมา ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ ถึงจะมาทำบัตรประชาชน เปลี่ยนทำพาสปอร์ตนะคะ ทำพาสปอร์ตก็ ยังมีอีกหลายขั้นตอนค่ะก็ค่อยๆเล่าเนาะโอเคนะคะวันนี้ แค่นี้ก่อน <laughs> ดูแฟ้ม หนาวค่ะหนาว